สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนการ Deposit กันนะคะ อ่ะ พอเรากด Let Deposit แล้วเนี่ย ตรงในส่วนของหน้า My Fund เนาะ อ่า จากนั้นเราก็ใส่จำนวนเหรียญที่เราจะเอาเข้ามานะคะ ห้ามต่ำกว่า สิบ เหรียญเนาะ เพราะขั้นต่ำคือ สิบ ถูกไหม ห้ามต่ำกว่านั้น และถ้าหลายคนชอบ เอ่อ ไม่ใช่หลายคน บางคนนะคะ ชอบบอกว่า แล้วมากสุดเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ใส่ไปเลย อ่า การ Deposit เนี่ย ก็คือเราจะต้องเอาเงิน เอ้ย เอา Bitcoin ของเราเนี่ย ที่อยู่ในกระเป๋ากลางก็คือกระเป๋า Blockchain เข้ามาในส่วนของเว็บ hashbx เท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะว่าเท่านั้น อ่ะ ทำไมหลายคนบอกว่า อ้าว เว็บอื่นก็มีแบบในกระเป๋าอื่น กระเป๋าของอันอื่นก็มี ทำไมต้องใช้ Blockchain อ่ะ ก็เพราะว่าเราต้องเอา transaction ไอ ดี มาใส่ ซึ่งคนบางกลุ่มยังไม่รู้จัก หรือว่ายังไม่เข้าใจว่า transaction ไอ ดี คืออะไร เอามาจากตรงไหน ซึ่งถ้าบอกว่าใช้อะไรก็ได้ อาจจะเข้าช้า เข้าบ้าง ไม่เข้าบ้าง หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากด get address เลยนะคะ พร้อมกับเปิดแอปพลิเคชัน Blockchain ขึ้นมาเนาะ อ่า จากนั้นนะคะ พอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เราเลือก สแกนบาร์โค้ดในส่วนของแอปเนาะ อ่า จากนั้นนะคะ ก็นำ มันจะมีขึ้นรูปกล้องอะไรขึ้นมาใช่ไหม ให้เราก็มาสแกนบาร์โค้ดที่ในส่วนของหน้าเว็บ หน้าเว็บจะมีบาร์โค้ดขึ้นให้ อ่า แนะนำให้ใช้มือถือนะคะ เข้าไปที่แอป Blockchain แล้วก็ ก็พออันนี้นะคะ สแกนเสร็จแล้วเนาะ เราก็กดเช็ค My Transfer ที่บนเว็บนะคะของ hashbx เลย จากนั้นนะคะกลับมาที่หน้าของโทรศัพท์ของเรานะคะ อ่า มันจะมีเซนส์โผล่ขึ้นมาเนาะรายการอะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็ส่งออกนั่นแหละ จากนั้นนะคะให้เราเข้าไป มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ แล้วเราก็กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ตรงข้างล่างนะคะ อ่า จากนั้นมันจะขึ้นการซื้อขายขึ้นมาให้เรานะคะ สังเกตข้างบน ลิงก์ข้างบนนะคะ ให้เรา copy หลัง ที เอ็กซ์ slash นะคะ ให้เราก๊อปอันนั้นนะคะ เอ่อ สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์เนี่ย อาจจะก๊อปแล้วก็ส่งให้ทาง เอ่อ ทาง ไลน์ ของเพื่อนแบบยืมใส่ไปก่อนอะไรเงี้ย หรือถ้าคนที่อยู่บนคอมเนี่ย ก็จะก๊อปได้สะดวกหน่อยเนาะ อ่า แต่เราก็เอามาใส่นะคะ เอามาใส่เสร็จแล้วก็กด เอามาใส่ในหน้าของ Deposit นะคะ อ่า เสร็จแล้ว ตรงช่อง Summary เอ่อ Transaction นะคะ Transaction ก็จะมียอดขึ้นมา Transaction ไอ ดี อะเนาะ มันก็จะมียอดขึ้นมาข้างล่างเนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วให้เรากด Finish ข้างล่างนะคะ ถ้ามันไม่ตรงหรือถ้ามันไม่ใช่ ก็ให้กด Cancel ไปเลย กด Back อะไรนั่นนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ พอกดเสร็จแล้ว ก็ให้เราเนี่ยไปเช็คยอดก่อนนะคะ เช็คยอดในหน้าของ transaction เนาะ ว่ามียอดเข้าไหม หรือเราสังเกตที่ช่องของ balance ว่ามียอดเข้าไหม อ่ะ ก็ถ้าใครยอดไม่เข้าหรือว่าติดปัญหาตรงไหน โอ้ ตรงนี้ทำไม่ได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไลน์ของเจ้าหน้าที่ไว้ให้เนาะ ก็ไปขอความช่วยเหลือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ในส่วนของตรงนี้นะคะ อ่า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ